สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ คุณครูชื่อคุณครูอรสาหนูนาคนะคะ เด็กๆคงจะจำได้ใช่ไหมคะ เราเจอกันมาป.3 ครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมเอ่ยค่ะ คุณครูเกือบจะได้เจอหน้ากับเด็กๆแล้วเชียว แต่โควิดมันมากีดกั้นไว้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้คุณครูก็มีบทเรียนให้นักเรียนมาเรียนอีกนะคะ อย่าเพิ่งทำหน้าเสียใจนะคะ เด็กๆคงจะดีใจใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนบทเรียนใหม่กันนะคะ เรื่องการบวกค่ะ ดูนะคะ การบวกจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ มากกว่า 100,000 ก็ต้องเป็นหลักล้าน หลัก10ล้าน หลักร้อยล้านนะคะ ไปตามลำดับใช่ไหมคะคุณครูก็มีจำนวนมาให้นักเรียนนำมารวมกันนะคะ รวมกันก็คือการบวกใช่ไหมคะ จำนวนที่1ดูนะจ๊ะ 1,321,547 บวกกับ 634,132 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมนี้เรายังไม่มีคำตอบนะ นักเรียนทำมาแล้วใช่ไหมคะ ตอนป.3 ในการหาคำตอบการบวกใช่ไหมคะ ตัวเลขเยอะๆ ถ้าเราจะต้องการบวกให้ถูกต้อง อันดับแรกเลย เรามาต้องตั้งเป็นยังไงคะ ค่ะ ให้หลักตรงกันนะคะ เอาเรามาดูนะคะ หลักที่1เริ่มทางขวามือนะคะ หลักหน่วยนะคะ น้อยที่สุด เราจะเริ่มบวกมาจากหลักหน่วยทุกครั้งนะคะ ในการบวกกันนะคะ หลักหน่วยบวกกัน7บวก2ได้เท่าไหร่จ๊ะ 9 ค่ะ หลักถัดไปทางซ้ายมือทีละหลักนะคะ4บวก3เท่าไหร่คะ 7ค่ะ5บวก6โทษนะ เอาดูใหม่นะคะ5บวก1ได้เท่าไหร่คะ6ค่ะ4บวก1ได้เท่าไหร่จ๊ะ5 3บวก2 5 6บวก3 9และ1ไม่มีตัวบวกก็ยกลงมานะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนตัวเลขถึงหลักอ่านว่ายังไงคะ 1,955,679 ยากไหมคะ นี่เป็นการบวกที่ยังไม่มีการทดเลยนะคะ เราสามารถนำมาบวกโดยนำตัวเลขในหลักเดียวกัน มาบวกเข้าด้วยกันนะคะ ยังไม่ยาก แต่นักเรียนจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ เอาเรามาดูต่อไปเลยค่ะ เอามีหลายหลักอีกแล้วนะคะเพิ่มขึ้นมานะคะแต่เด็กๆดูนะว่าตัวเลขที่คุณครูเอามาให้เด็กๆบวกกันนั้นอาจจะมีบางหลักที่บวกกันแล้วเป็นจำนวน2หลักนะคะเอามาดูนะ คุณครูให้มามี 1,843,695 บวกกับ 3,900,487 นะคะ มีหลักที่เป็นศูนย์ด้วยเอามาแสดงวิธีหาคำตอบหน่อยนำตัวตั้งมาตั้ง แล้วก็นำตัวบวกมาบวก ตั้งหลักให้ตรงกันใส่เครื่องหมายบวกให้เรียบร้อย ในการบวกทุกครั้งเราจะต้องเริ่มบวกจากหลักหน่วยคือหลักที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็จะบวกมาหลักสิบหลักร้อยหลักพันไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าหลักไหนนักเรียนบวกแล้วเป็นตัวเลข2หลักเรามาดูว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะเอาหลักหน่วย5บวกกับ7ได้เท่าไหร่จ๊ะ ค่ะ12เป็นตัวเลข2หลักคุณครูเอาเลข2ตั้งที่หลักหน่วย10ทดไปยังหลัก10นะคะทดไว้ข้างบนตัวทดนี้ต้องเอามาทำอะไรด้วยคะ ค่ะตัวทดนี้ต้องนำมาบวกทุกครั้งที่มีนะคะเอาหลัก10 9บวกกับ8ได้เท่าไหร่คะ17บวกตัวทด1เป็น18ต้องทดไปอีก1ในหลักร้อยหลักร้อย6บวกกับ4 10บวกกับ1เป็น11ตั้ง1ทดไปหลักพันอีก1หลักพัน3บวก0แล้วก็บวกตัวทดเป็น4หลักหมื่นเป็น4หลักแสน8บวกกับ9ได้17ตั้ง7ทดไป1ค่ะ หลักล้าน3บวก1บวกตัวทด1เป็น5นะคะพอจะทำได้ไหมคะถึงตัวเลขจะมากนะคะแต่เด็กๆบวกทีละหลักก็จะไม่ผิดพลาดเลยค่ะ คำตอบก็จะได้ 5,744,182 ค่ะดังนั้นในการหาคำตอบนะคะถ้าหลักใดที่นักเรียนบวกแล้วเป็นตัวเลข2หลักนะคะนักเรียนจะต้องนำตัวเลข ในหลักนั้นไปทดอีก1หลักนะคะก็คือเอาตัวเลขตั้งไว้1หลักทดไปทางซ้ายมือทีละหลักทีละหลักถัดไปเรื่อยๆนะคะพอจะทำได้ไหมคะเด็กๆค่ะไม่ยากใช่ไหมคะ ถึงมันจะเป็นจำนวนหลายหลักก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะเรามาดูต่อไปเลยค่ะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองมาคิดบ้างนะคะ คุณครูให้มาว่า 6,781,100 บวกกับ 3,825,009 นะคะ คุณครูนำมาตั้งแล้ววิธีทำขีดเส้นใต้2เส้นป.4 แล้วขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ เขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินค่ะ คุณครูเอาตัวตั้งมาตั้งแล้ว1หลัก1จำนวนโทษนะคะต่อไปตัวบวกมาตั้งจะเห็นว่ามีหลักเท่ากันหมดเลยนะคะตัวเลขทั้งหมดมีด้วยกัน7หลักนะคะตั้งหลักให้ตรงกัน ตัวเลขนักเรียนสามารถเขียนให้ห่างๆกันสักนิดหนึ่งนะคะหลักมันจะได้ตรงกันนะคะไม่ต้องไปเบียดกันนะคะ ใส่เครื่องหมายบวกแล้วก็จะเริ่มบวกทางหลักหน่วยนะคะ9บวกกับ0ได้9หลัก10 0บวก0ได้0 1บวก0 1ค่ะ5บวก1 6ค่ะ8บวก2 10ค่ะทดไป1 7บวกกับ8 15บวกทด1เป็น16 6บวกกับ3เป็น9บวก1ตัวทดเป็น10นะคะ ในการหาคำตอบนักเรียนสามารถนับนิ้วบวกได้นะ หรือนักเรียนจะเอาตัวเลขที่มากไว้ในใจแล้วก็นับต่อกับตัวเลขที่เอามาบวกไปก็ได้ หรือถ้านักเรียนไม่แน่ใจนักเรียนสามารถที่จะใช้นิ้วนับต่อ มีนิ้วพอไหมถ้า7กับ8ไม่พอขอยืมนิ้วคุณพ่อคุณแม่มาบวกได้นะคะ อ๋อไม่ใช่นะคะคุณครูพูดเล่นนะคะ เอามาดูคำตอบค่ะก็จะได้ 10,660,109 ค่ะพอจะทำได้ไหมคะ ค่ะทำได้อยู่แล้วเด็กๆของคุณครูนะคะคุณครูเชื่อนะคะเอามาดูต่อไปเลยค่ะ ดีใจใช่ไหมคะ ค่ะคุณครูเชื่อว่าน้องดีใจมากเลยน้องอยากทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะคุณครูมีให้ไม่มากนะคะให้นักเรียนแสดงวิธีทำและก็หาคำตอบมานะคะ หาคำตอบเหมือนที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ มีตัวตั้งมีตัวบวกแล้วก็มีคำตอบขีดเส้นให้เรียบร้อยคุณครูให้มาแค่กี่ข้อเองเลย5ข้อใช่ไหมคะมากไปไหม ค่ะไม่มากแสดงวิธีทำนะคะ แต่ให้ทำในกระดาษลายงานค่ะขีดเส้นให้เรียบร้อยเขียนด้วยปากกาน้ำเงินขีดด้วยสีแดงนะคะ คงจะไม่ยากใช่ไหมคะแล้วเราจะเจอกันวันมา โรงเรียนนะคะเด็กๆก็จะเอามาให้คุณครูนะคะอย่าลืมทำในกระดาษลายงานนะคะค่ะบทเรียนนี้ก็คงจะ ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ จุ๊บๆนะ